ครับก็ต้องเรียนว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับที่ปีนี้เราก็ยังได้คงรับรางวัลจาก Business Plus นะครับในมุมของเรื่องของการบริการในหมวดของตัวพลังงานและสาธารณูปโภคนะครับ จริงๆก็เป็นรางวัลที่ผมเรียนว่า เป็นเรื่องของเรือ Service Innovation นะครับในหมวดของที่เราวันนี้เรามีในสถานีบริการน้ำมันเรามีน้องๆที่เรียกว่า PT Service Master นะครับซึ่ง ถ้าเราไปวันนี้มีอยู่ที่สาขาแม็กพาร์คศาลายานะครับเป็นสถานีบริการที่ หลายๆท่านอาจจะงงเพราะว่าไม่มีน้องหน้าร้านหรือไม่มีเด็กปั๊มนะครับเรามี PT Service Master ทำหน้าที่ตรงนั้นนะครับ ในการให้บริการนอกจากหน้าร้านแล้วต้องเรียนว่าในมุมของสถานีบริการน้ำมันเนี่ยวันนี้ธุรกิจน้ำมันเรามีในเรื่องของตัวโปรโมชั่นนะครับมีสิทธิประโยชน์ ที่จำนวนมากนะครับเราก็จะมีน้องๆพวกนี้เสนอเป็นตัวเสนอ solution ให้แล้วก็อธิบายในเรื่องของตัวโปรโมชั่นทั้งหลายครับ PT Service Master เนี่ยเป็นน้องๆกลุ่มหนึ่งนะครับที่เราทำ มุมพวกนี้เราปีนี้เข้าสู่ปีที่ 5 แล้วนะครับเรารับสมัคร จากจริงๆแล้วในตอนเริ่มต้นเนี่ยเรารับสมัครจากพนักงาน หน้าลานนะครับพนักงานจากผู้จัดการสาขา แล้วก็คัดเลือกเข้ามานะครับเรามีการฝึกอบรมเรามีการคัดเรามีการสัมภาษณ์นะครับและสุดท้ายเรามีในเรื่องของมุมของ ปรับบุคลิกภาพนะครับเรื่องนี้ในมุมของ Service Master ครับ คำถามคือทำไมเราต้องมี Service Master นะครับ PT Service Master เพราะเราเล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการบริการ Service นะครับเราเชื่อว่าการบริการที่ Excellent การบริการที่ยอดเยี่ยมนะครับจะนำมาซึ่งความพึงพอใจของผู้บริโภคและสุดท้ายเมื่อผู้บริโภคมีความพึงพอใจ สิ่งที่ตามมาก็คือผลพลอยได้ก็คือยอดขายก็จะตามมานะครับซึ่งวันนี้พิสูจน์แล้วนะครับที่แม็กพาร์คศาลายาเนี่ยเราเปิดณวันปีนี้นะครับวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์วันนี้ตัวเลขแตะเกือบเกือบ1,200,000 ลิตรแล้วนะครับเราใช้เวลาเพียงแค่ 7-8 เดือนเท่านั้นเองนะครับนั่นเป็นการตอกย้ำว่า PT Service Master สามารถที่จะ ทำให้การบริการที่ดีนะครับแล้วก็ส่งผลให้ในเรื่องของยอดขายที่เติบโตขึ้นอย่างชัดเจนนะครับและในกรณีปีหน้า 2566 เราจะมีการขยายนะครับ PT Service Master เนี่ยจากวันนี้มีทั้งหมด 3 สาขานะครับคือแม็กพาร์คศาลายาพุทธมณฑลสาย 3 แล้วก็บางบอน 3 ปีหน้าเราขยาย ในให้เพิ่มขึ้นในเขตกรุงเทพปริมณฑลไม่น้อยกว่า 50 สาขาครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ